ริจชี่เป็นคนบ้าพลังหวานเป็นแฟนริจชี่ชอบตกปลาชิยวข้าวโอเคเอาเอาดีพ่อเหรอวะพ่อกินข้าวหน่อยดิมีส้ตมตำในครัว พงชี้ยาพังหมดเฮ้ยหวาน,นก,กิน้ากแกงเอาเข้าไปก็พังเนี่ยทำไมพี่ต้องทำรุนแรงด้วยเนี่ย พี่เลิกบ้าพังได้ไหมก็ของมันห่วยแล้วทำไงอ่ะทีเนี้ยเดี๋ยวพี่พาไปตกปลาก็ได้เฮ้ยน้าวตกลงเลยอะโอ้โหเฮ้ยหวานมึงไปดิตั้งแต่เจอพี่พี่ก็ทำพังพังพัง พังก็ซ่อมเลยล็อกกี้เทปแค่ฉีกจุกพันแข็งล็อกที่เทปซ่อมได้ทน